สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอ Happy Birthday นะคะสำหรับคนที่เกิดในเดือนนี้นะคะค่ะ ชาวราศีพฤษภเนี่ยจะเป็นคนที่เอ่อเปลี่ยนแปลงอะไรยากนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะ และเป็นคนที่ติดจะแบบเหมือนอ่ามีรสนิยมอะค่ะ เป็นคนชอบอ่าชอบความหรูหราชอบความอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนที่ทันสมัยตลอดเวลานะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เป็นคนที่เงียบขรึม พูดจาดีตลกนะคะ รักสงบจิตใจอ่อนโยน เป็นคนที่แบบ เป็นคนดื้อเงียบอะค่ะ ไม่ค่อยแสดงออก แต่ว่าเป็นคนขี้สงสารคนนะ อ่ะแล้วก็เป็นเรื่องของเป็นคนที่มีจิตใจดี คุยตลกเข้าสังคม เป็นคนที่ชอบเข้าสังคมมากนะคะ แล้วก็ ราศีพฤษภ ประจำเดือนพฤษภาหกสี่เนี่ยที่ง้อจับได้ใบแรกนะคะ ก็คือจะเป็น สองไม้เท้านะคะ คือตอนนี้ ชาวราศีพฤษภเนี่ยมองหาสิ่งใหม่ๆนะคะ ที่แบบ จะ เขาเรียกว่าอะไรต้องต้องการหาความรู้อะไรเพิ่มเติม ต้องการต่อยอดพัฒนาอะไรเพิ่มเติม ตอนนี้เหมือนว่าเป็นคนที่ทำอะไรแล้วต้องมีเพื่อนคู่คิดแต่นะคะ ตอนนี้ก็คือมี partner หุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ยอ่าตอนตอนนี้นะคะ แล้วก็แต่ว่าในเรื่องของการทำงานตอนนี้มีงานเข้ามาค่อนข้างเยอะให้ปวดหัวนะ เป็นแบบ มีงานเข้ามาปัญหาของการทำงานค่อนข้างเยอะมากนะคะ แต่ว่าเอ่อเข้ามาแบบเครียดปวดหัวเหนื่อย แต่ว่ามันจะผ่านไปเพราะว่าให้เราถือว่าเรามีงานอยู่ตอนนี้ถือว่าดีนะ แต่ว่าแบบเหมือนกับว่างานบางอย่างเนี่ย คือมันมีปัญหาอาจจะเกิดจากแบบเหมือนกับว่าสมมุติเราคิดอะไรงานโปรเจกต์ของเราแต่คนอื่นมาขโมยงานเราไปอย่างเงี้ยนะคะความขโมยผลงานเราไปตอนนี้ก็คืออาจจะมีมีมีในเรื่องของการทำงานตรงนี้นะคะ ก็ให้เรา อดทนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวผู้ใหญ่หรือว่าใครเขาจะเห็น แล้วก็เป็นคนถ้าเป็นในเรื่องของการทำธุรกิจตอนนี้ก็คือจะนิ่งนิดนึงก็คือเหมือนกับว่า ต้อง เขาเรียกว่าอะไรมันมันมันอยู่ในช่วงของโควิดอะนะอย่างที่บอกอะค่ะว่าคือเราคิดโปรเจกต์อะไรออกมาแล้วเนี่ยมันต้องรอโอกาสนิดนึงคือมันเหมือนว่าช่วงเนี้ยเราปล่อยปล่อยโอกาสตอนเนี้ยเราอย่าเพิ่งปล่อยออกไปนะคะให้นิ่งๆนิ่งๆไว้ก่อนนะคะแต่เดี๋ยวมันจะโอกาสมันจะมานะ แต่ว่าของคุณน่ะเป็นคนที่ทำอะไรแล้วอ่ะไม่ต้องกังวลมีคนคอยช่วยเหลือ support อย่างที่บอกว่าของคุณน่ะช่วงเดือนเนี้ยราศีพฤษภเนี่ย เป็นคนที่ทำงานเยอะมีปัญหาในเรื่องของการทำงานมีในเรื่องของการขัดแย้งกันในที่ทำงานหรือว่ากับลูกค้ากับอะไรต่างๆตัวนี้คืออาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆบ่อยอาจจะล่าช้าอะไรต่างๆตรงนี้นะคะแต่ว่าหลังจากเดือนนี้ไปอ่ะมันมันเป็นเหมือนอยู่ในช่วงของโปรเจกต์พูดคุยเจรจาต่อรองกันนะคะแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยมันก็จะดีขึ้นนะคะก็คือนับจากเดือนเดือนนี้ไปเพราะว่าอย่างที่บอกว่าช่วงเดือนนี้มันเหมือนว่าทุกอย่างโดนฟรีซไว้อะนะคะมันก็เลยแบบ ผิดคาดนิดหน่อยแต่ว่าถามว่ามีมีกำไรหรือมีโอกาสอะไรสดใสไหมมีค่ะมีรออยู่นะตัวเงินอย่างที่บอกว่ามันก็เหมือนเป็นการเริ่มลงทุนหรือว่า เริ่มการลงทุนมันก็เลยจะล่าช้านิดนึงในในในกำไรนะคะและส่วนในเรื่องของงานประจำก็คือมีปัญหากับลูกค้าแบบเอออาจจะแบบ งานอาจจะไม่ไม่ไม่ตรงอาจจะโดนเลื่อนอาจจะโดนอะไรต่างๆตรงนี้และส่วนในเรื่องของใครที่มีคดีความหรืออะไรตรงนี้เอ่อก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะคือราศีพฤษภตอนเนี้ยมันเหมือนกับเป็นในเรื่องของ ใครทำดีก็ได้ดีอะค่ะใครทำชั่วก็ได้ชั่วก็คือตามตามนิสัยเพราะว่าราศีพฤษภเนี่ยประจำตัวของเขาคืออ่าไฮโดรแฟนนะคะก็คือเป็นเป็นในเรื่องของพระสังฆราชเนาะเป็นในเรื่องของคนใจบุญคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือให้ให้ท่านทำบุญทำกุศลไว้ก็คือเป็นคนตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เนาะแต่ว่า เรื่องงานเรื่องอะไรไม่คือช่วงเนี้ยมันเป็นกันทุกราศีนั่นแหละนะคะแต่ว่าในเดือนหน้าน่ะ จากที่ง้อดูอ่ะมันไม่มีปัญหานะคะแต่ปัญหาที่มีตอนนี้ก็คือเหมือนว่าให้คุณเพิ่มประสบการณ์ความรู้ไปก่อนนะคะสะสมความรู้จะอยู่ในช่วงของการเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างยิ่งทำออนไลน์ยิ่งได้กำไรนะคะง้อบอกไว้ก่อนว่าการเรียนรู้ในเรื่องของด้านออนไลน์เรียนออนไลน์ตอนนี้จะจะนึกอยากจะเรียนเยอะมากค่ะศึกษาหาความรู้ทางด้านออนไลน์เนาะแล้วก็ในเรื่องของความรักตอนนี้ก็คือมีความรักเข้ามาให้สดใสกันนะแต่ว่าให้ดูดูนิดนึงไปก่อนอย่าเพิ่งรีบนะคะเพราะว่าความสัมพันธ์มันยังไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่แต่ว่ามาให้กระชุ่มกระชวยหัวใจนะคะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยช่วงนี้ก็คือเป็นผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะในเรื่องของการเงินต่างๆตรงนี้ก็คือส่วนของรายรับรายจ่ายในเรื่องของการเงิน รายรับกับรายจ่ายตอนนี้ก็คือปาดเหงื่อนิดนึงเนาะมันก็เป็นกันหลายหลายราศีนั่นแหละอย่างที่บอกนะคะอยู่ในช่วงของ เอฟ อาร์ เอาของเก่ามาใช้ก่อนนะ อ่ะหมุนกันไปค่ะช่วงนี้ รายจ่ายมันก็เยอะหน่อยนะคะ โอเคอันนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวให้ทักเข้ามาได้นะคะขอบคุณมากค่ะ